5 สิ่งจำเป็นเวลาไปตั้งแคมป์อย่างแรกเลยนะทุกคน โต๊ะเก้าอี้แคมป์เพราะมีน้ำหนักเบาพับเก็บง่าย พกพาสะดวกด้วย ต่อมานะทุกคนตัวช่วยที่ขาดไม่ได้เลย ยาหม่องตราสมุนไพรวังพรม สูตรเสลดพังพร ช่วยลดอาการคันของแมลงกัดต่อย หรือถ้าเมื่อยก็ใช้นวดได้เหมือนกัน พกพาสะดวกเหมาะกับการไปตั้งแคมป์ที่สุดเลย อย่างที่ 3 มีดพกพาจำเป็นมากเลยนะทุกคนไม่ว่าจะใช้ตัดไม้ ใช้ทำอาหาร หรือยังเป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวได้ด้วย อย่างที่ 4 ไฟฉาย เพราะอยู่ในป่าไม่มีไฟใช้แน่นอน หรือใครมีตะเกียงก็เก๋ไปอีกแบบนึง แต่อย่าลืมพกแบตสำรองไปด้วยนะ และสิ่งสุดท้ายเลย ไฟแช็กหรือไม้ขีดไฟ ช่วยให้เราก่อไฟได้ง่ายขึ้น เพื่อใช้ทำอาหารหรือให้ความสว่าง แต่ต้องระวังนะทุกคน อย่าให้ลามไปไหม้ป่าเอาล่ะครบ 5 สิ่งแล้วนะทุกคน แล้วเพื่อนๆสายตั้งแคมป์พกอะไรกันไปบ้าง ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ แต่อย่าลืมต้องพกยาหม่องตราสมุนไพรวังพรม สูตรเสลดพังพรไปด้วยสรรพคุณครบจบในกระปุกเดียวขนาดนี้ไม่พกไปไม่ได้แล้วนะ หาซื้อง่ายใน 7-Eleven ทุกสาขา หรือร้านยาใกล้บ้านได้เลย